สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาว Kananatt CHATURACHAIWONG รหัสนิสิต 6030304143 ค่ะ
ดิฉันนางสาวธัญชนก ฮัตประสาน รหัสนิสิต 6030304402 ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมา present เรื่องแบบจำลองกระแสไฟฟ้าเชิงกายภาพสำหรับทรานซิสเตอร์สนามไฟฟ้าแบบทะลุผ่านที่มีการกั้นสัญญาณไฟฟ้าที่รอยต่อด้วยพฤติกรรมสวิตช์แบบสูงชันนะคะ บทคัดย่อนะคะ เมื่อเปรียบเทียบระหว่างทรานซิสเตอร์ TFET ที่มีการกั้นสัญญาณไฟฟ้าที่รอยต่อ Junction Modulate TFET กับทรานซิสเตอร์สนามไฟฟ้าแบบทะลุผ่าน Tunneling Field Effect Transistor TFET พบว่าทรานซิสเตอร์ TFET ที่มีการกั้นสัญญาณไฟฟ้าที่รอยต่อ Junction Modulate TFET มีความเชื่อถือได้และมีประสิทธิภาพของพฤติกรรมการสวิตช์ที่ดี และมีกระแสไฟฟ้าในช่วง on ที่สูง ด้วยการเปลี่ยนแปลงเพียงโครงสร้างขั้วเกตเท่านั้น เพื่อให้สามารถจำลองวงจร JTFET ได้ง่ายขึ้น ในงานนี้นะคะ เราได้สร้างแบบจำลองกระแสไฟฟ้าการทะลุผ่านของ JTFET จากการจำลองการวิเคราะห์ศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว ผลลัพธ์จากการจำลองด้วยพารามิเตอร์ของอุปกรณ์ที่แตกต่างกันมีความสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่จำลอง โดยเครื่องมือของ Sentulus TCAD โดยแสดงให้เห็นว่าแบบจำลองที่เสนอนั้นมีความถูกต้อง บทนำนะคะ ในปัจจุบัน TFET ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานต่ำ และมีกลไกการทะลุผ่านแบบ Band to Band หรือ BTBT โดย TFET สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดพื้นฐานของ Subthreshold Swing หรือ SS ใน MOSFET แบบทั่วไปได้ 60 มิลลิโวลต์ per decade ในที่อุณหภูมิห้องนะคะ นอกจากนี้กระแสไฟฟ้าในช่วง off state หรือ I off ที่ต่ำสามารถเกิดขึ้นได้ใน TFET แบบซิลิคอน อย่างไรก็ตามกระแสไฟฟ้าในช่วง on state หรือ I on ของ TFET ซิลิคอนแบบทั่วไปถูกจำกัด เนื่องจากซิลิคอนมีความน่าจะเป็นในการทะลุผ่านที่ต่ำ เพื่อแก้ไขปัญหานี้จะพิจารณาวัสดุที่มีแถบช่องว่างพลังงานหรือ band gap ที่แคบ ถึงแม้ว่าจะสามารถเพิ่ม I on ให้สูงขึ้นบางขอบเขตได้ แต่ก็ยังเกิด SS อยู่ในขณะที่ I off กลับสูงขึ้น ดังนั้นเมื่อพิจารณาให้แตกต่างจากมุมมองของวัสดุ เราจึงเสนอโครงสร้างของ TFET ที่มีการกั้นสัญญาณรอยต่อ JTFET แบบใหม่ ซึ่งสามารถปรับปรุงการเกิด SS ได้อย่างมีนัยสำคัญ ในขณะที่การสร้างกระแส I on สูงขึ้น และมีการรักษาระดับ I off ให้ต่ำเมื่อเทียบกับ TFET ทั้งนี้กุญแจสำคัญของเอฟเฟกต์การกั้นสัญญาณไฟฟ้าที่รอยต่อ Junction Modulate คือการสร้างบริเวณปลอดประจุขึ้นได้เอง Self Depleted Region โดย JTFET แสดงผลการทดลองที่น่าสนใจด้วยประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมด้วยค่า 36 มิลลิโวลต์ per decade SS ที่อุณหภูมิห้องค่ะ
เพื่อประเมินประสิทธิภาพวงจรของ JTFET ด้วยเอฟเฟกต์การกั้นสัญญาณไฟฟ้าที่รอยต่อ แบบจำลองการวิเคราะห์กระแสไฟฟ้าที่แม่นยำจึงเป็นสิ่งจำเป็น ถึงแม้ว่าในการวิจัยบางกลุ่มจะนำเสนอแบบจำลองของ TFET ทั่วไป แต่แบบจำลองเหล่านี้ก็ไม่ได้พิจารณาถึงจุดผกผัน Inversion Charge ใน Channel และไม่สามารถนำโมเดลดังกล่าวไปใช้กับโครงสร้าง TFET แบบใหม่ได้ โดยไม่นานเราได้นำเสนอแบบจำลองการวิเคราะห์สำหรับ TFET ทั่วไปทำให้ได้กระแสไฟฟ้าทะลุผ่าน Tunneling Current ที่ขึ้นอยู่กับศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว และแบบจำลองนี้สามารถนำไปใช้ได้ง่ายกับ TFET อื่นๆ ตามแบบจำลองของ TFET แบบทั่วไปที่เราได้นำเสนอ และสร้างแบบจำลองศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวเพิ่มเติมในบริเวณปลอดประหลอดที่เกิดขึ้นเอง การศึกษานี้จึงสร้างแบบจำลองกระแสไฟฟ้าทะลุผ่านของ JTFET ขึ้นเป็นครั้งแรก ในงานวิจัยนี้ แบบจำลองการวิเคราะห์ศักย์ไฟฟ้าพื้นผิวของ JTFET ซิลิคอนแบบบัคที่ควบคุมด้วยแรงดันไฟฟ้าจากขั้วเกตและขั้วเดรนที่สร้างขึ้นไว้แล้ว จากศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวจะสามารถคำนวณกระแสไฟฟ้าทะลุผ่านของ JTFET ได้ ความถูกต้องของแบบจำลองที่เสนอได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากข้อมูลการจำลองจาก Centrus TCAD โครงสร้างของ JTFET และบริเวณปลอดประจุที่เกิดขึ้นเอง ในงานนี้ได้ศึกษา JTFET ชนิด N บนแผ่นรองรับซิลิคอนเมื่อเทียบกับ TFET ทั่วไป พบว่า JTFET มีแถบขั้วเกตที่ขยายเข้าไปในบริเวณขั้วซอสชนิด P+ ซึ่งทำให้เกิดพื้นที่ของการทะลุผ่าน Tunneling Area ขนาดใหญ่ดังแสดงในรูปที่ 1A ในที่นี้ความกว้างของพื้นที่ใช้งานอยู่ที่ 70 นาโนเมตร และความกว้างของขั้วเกตอยู่ที่ 30 นาโนเมตร ความหนาของชั้นออกไซด์เท่ากับ 2 นาโนเมตร และความหนาของชั้นซิลิคอนที่มีประสิทธิผล Effective Silicon Layer Thickness เท่ากับ 20 นาโนเมตร
รูปที่ 1A รูปแสดงแผนผังโครงสร้าง B มุมมองด้านบนของ JTFET แถบพลังงานพื้นผิวที่จำลองขึ้นตามทิศทางของ JTFET และ TFET ในช่วง Off State C On State D E ลักษณะเฉพาะของการส่งผ่านที่จำลองขึ้นของ JTFET และ TFET ซึ่ง VGT เท่ากับ VGS ลบ VBTBT โดยนิยามว่า VBTBT เป็นแรงดันไฟฟ้าขั้วเกตเมื่อเปิดใช้งานอุปกรณ์ นอกจากนี้บริเวณ LF ที่คูณอยู่กับ WG ที่อยู่ด้านใต้ขั้วเกตนั้นปลอดประจุอย่างสมบูรณ์ด้วยศักย์ไฟฟ้าภายในของรอยต่อทันเนลหรือ Tunnel Junction ของ JTFET ซึ่งจะเรียกว่าเอฟเฟกต์การกั้นสัญญาณไฟฟ้าที่รอยต่อ เนื่องจากบริเวณปลอดประจุที่เกิดขึ้นได้เอง JTFET จะมีค่าพลังงานของแถบนำไฟฟ้าที่สูง และมีศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวใน channel ที่ต่ำ เมื่อเปรียบเทียบกับ TFET แบบทั่วไป รูปที่ 1C ซึ่งส่งผลทำให้เกิดรอยต่อทันเนลรูปร่างแหลม เมื่ออุปกรณ์ถูกเปิดใช้งาน ดังแสดงในรูปที่ 1D ยิ่งไปกว่านั้น WG ที่แคบลงนั้นทำให้เกิดเอฟเฟกต์ของการปลอดประจุขึ้นเอง ทำให้เกิดรอยต่อของการทะลุผ่านที่สูงชันเมื่อกลไก BTBT เกิดขึ้น ดังนั้น จึงเกิด SS และค่ากระแสไอออนใน JTFET ที่สูงกว่า TFET ทั่วไป ดังที่พลอตไว้ในรูป 1E โดยจะเห็นว่าจุดสำคัญในการสร้างแบบจำลองกระแสไฟฟ้าของ JTFET คือการสร้างแบบจำลองของศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวในบริเวณปลอดประจุที่เกิดขึ้นเอง
ที่มาของแบบจำลอง แบบจำลองศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว มีการสร้างคำอธิบายที่ถูกต้องของศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว ตามรอยต่อของการทะลุผ่านขึ้นมาก่อน เนื่องจากอุปกรณ์มีโครงสร้างแบบสมมาตรในทิศทางของ y เท่ากับ wg ส่วน 2 ซึ่งศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว ในบริเวณปลอดประจุที่เกิดขึ้นเอง ก็มีความสมมาตรในทิศทางเดียวกัน ในที่นี้เราได้กำหนดศักย์ไฟฟ้าพื้นผิวตามทิศทางของ tunnel เป็น YS0 สำหรับ JTFET และ YS0 สำหรับ TFET ทั่วไป โดยสูตรสำหรับอุปกรณ์เหล่านี้ พวกเราสามารถใช้เงื่อนไขขอบเขตของศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว เพื่อแก้สมการปัวซองที่รู้จักกันดีได้ดังนี้ค่ะ เมื่อ VGS คือแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายให้กับขั้วเกต และ VFV คือแรงดันไฟฟ้าแบบเรียบ flat band อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขขอบเขตของศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว ระหว่าง TFET และ JTFET จะแตกต่างกัน เนื่องจากมันมีโครงสร้างที่ไม่เหมือนกันสำหรับ TFET แล้ว เงื่อนไขขอบเขตศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว จะสามารถเขียนได้เป็นสมการดังนี้ค่ะ โดยที่ VS0 คือศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวในบริเวณขั้วซอส VDS คือแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายให้กับขั้ว drain YSH คือศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว และ YSC คือความกว้างของบริเวณปลอดประจุใน channel โดย YSH และ YSC ถูกยกมาจากงานของเราก่อนหน้านี้ สุดท้ายจะกำหนด YS0 ด้วยสมการต่อไปนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับ JTFET เงื่อนไขขอบเขตของศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว จะแตกต่างจาก TFET เนื่องจากการมีอยู่ของบริเวณปลอดประจุที่เกิดขึ้นเองได้ดังนี้ค่ะ โครงสร้างของบริเวณปลอดประจุที่เกิดขึ้นเอง เป็นสาเหตุที่ทำให้ศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวของ JTFET ลดลง โดยเรากำหนดความแตกต่างของศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว คือ YS0 ลบ YS0 เป็นเดลต้า Y เน้นย้ำว่ากุญแจสำคัญในการหาคำตอบของ YS0 คือการหาคำตอบของเดลต้า y ทั้งนี้กำหนดเงื่อนไขขอบเขตของเดลต้า y ได้ดังสมการนี้ค่ะ
นอกจากนี้ค่า y สามารถประมาณเชิงเส้นด้วยการจำลอง TCAD ดังแสดงในรูปที่ 2 จากการประมาณเชิงเส้นและเงื่อนไขขอบเขต เราจะได้สมการที่แท้จริงของ y ดังนี้นะคะ เมื่ออัลฟาเท่ากับวงเล็บ 0.05 บวก 0.01 คูณอยู่กับ WG คูณอยู่กับ 1 ไมโครเมตร ยกกำลังลบ 1 ปิดวงเล็บ คือค่าของตัวแปรของการแก้ไข หรือ correction factor ตามที่แสดงในรูปที่ 2 ผลลัพธ์ของแบบจำลองที่มีผลที่สอดคล้องกับการจำลอง ดังนั้นเราจึงสามารถได้สมการของค่า y ใน JTFET ผลลัพธ์จากแบบจำลองของศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวที่มีความสอดคล้องกับการจำลองที่พลอตไว้ในรูปที่ 3 เมื่อเปรียบเทียบกับ TFET แบบทั่วไปพบว่าแบบจำลองได้อธิบายเอฟเฟกต์การกั้นสัญญาณไฟฟ้าที่รอยต่อ ด้วยศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวที่ต่ำในบริเวณปลอดประจุที่เกิดขึ้นได้เองของ JTFET ได้อย่างแม่นยำ ซึ่งรูปที่ 2A เนี่ย y ตามทิศทางของ tunnel โดยเป็นฟังก์ชันกับแรงดันไฟฟ้าที่ขั้ว gate B y ตามทิศทางของ tunnel โดยเป็นฟังก์ชันกับแรงดันไฟฟ้าที่ขั้ว drain ค่ะ
รูปที่ 3 ค่าศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวที่จำลองขึ้น และที่ได้จากการจำลองตามทิศทางของ channel ของ JTFET และ TFET ทั่วไปที่แรงดันไฟฟ้าขั้วเกตเท่ากัน ในทำนองเดียวกัน ผลลัพธ์จากแบบจำลองของ YSL ภายใต้แรงดันไฟฟ้าขั้วเกตที่แตกต่างกัน ก็ยังแสดงผลที่สอดคล้องกับการจำลองของ TCAD ดังที่พล็อตในรูปที่ 4 โดยเมื่อค่าแรงดันไฟฟ้าขั้วเกตเพิ่มสูงขึ้น ศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน รูปที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นค่าศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวที่จำลองขึ้น และที่ได้จากการจำลองตามทิศทางของ tunnel ตามแรงดันไฟฟ้าที่ต่างกัน นอกจากนี้ขอบเขตของเอฟเฟกต์การกั้นสัญญาณไฟฟ้า ที่รอยต่อจะขึ้นกับความกว้างของขั้วเกต WG โดยหาก WG ที่แคบ จะทำให้เกิดบริเวณปลอดประจุได้มากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การลดลงของศักย์ไฟฟ้าใน channel ทั้งนี้จากรูปที่ 4 ผลลัพธ์จากการจำลองของ YSL ที่มีการเปลี่ยนแปลงความกว้างของ WG ก็ยังสอดคล้องกับการจำลอง TCAD เช่นกัน รูปที่ 5 ค่าศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวที่จำลองขึ้น และที่ได้จากการจำลองตามทิศทางของ channel ที่ความกว้างของขั้วเกตที่ต่างกันสำหรับค่า VDS และ VGT ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้าที่ขั้วเดน ความกว้างของทันเนล WT เป็นปัจจัยคำนวณที่สำคัญของกระแสไฟฟ้าการทะลุผ่าน โดยสามารถคำนวณได้จากศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวใน JTFET เส้นทางของการทะลุผ่านจะถูกกำหนดไว้ว่าจะเท่ากับเส้นทางของพลังงานระหว่างแถบการนำไฟฟ้าและแถบเวเลนซ์ในบริเวณปลอดประจุที่เกิดขึ้นเอง เส้นทางของการทะลุผ่านที่สั้นที่สุดจะสอดคล้องกับความน่าจะเป็นของการทะลุผ่านที่สูงที่สุด และส่งผลทำให้กระแสไฟฟ้าของการทะลุผ่านมีอิทธิพลมากขึ้น ในที่นี้เรากำหนด WT min เป็นความกว้างของทันเนลในเส้นทางการทะลุผ่านที่สั้นที่สุด เมื่อศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว Y เพิ่มขึ้น Eg per Q ซึ่งเกี่ยวข้องกับ V S0 จะสามารถแสดง WT min ได้ดังนี้ จากการคำนวณของเคนสำหรับความน่าจะเป็นของการเกิดกลไก BTBT และศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวที่จำลองขึ้นในบริเวณปลอดประจุที่เกิดขึ้นเอง จะสามารถแสดงกระแสไฟฟ้าการทะลุผ่านได้ดังนี้ค่ะ รูปที่ 6 แสดงลักษณะการส่งผ่านจากแบบจำลองและการจำลอง เมื่อค่า WG แคบลงจะทำให้พฤติกรรมการสวิตช์มีความสูงชันมากขึ้น ผลลัพธ์จากแบบจำลองที่มีค่า WG ที่แตกต่างกันมีผลที่สอดคล้องกับผลจากการจำลอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแบบจำลองที่เสนอนั้นมีความถูกต้อง รูปที่ 6 เนี่ย ลักษณะเฉพาะของการส่งผ่านที่จำลองขึ้นและได้จากการจำลองของ JTFET มีความกว้างของขั้วเกตต่างกัน
รูปที่ 6 แสดงลักษณะของการส่งผ่านแบบจำลอง และการจำลอง เมื่อค่า WG แคบลง จะทำให้พฤติกรรมของการสวิตช์มีความสูงชันมากขึ้น ผลลัพธ์จากแบบจำลองที่มีค่า WG ที่แตกต่างกันมีผลสอดคล้องกับผลการจำลอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแบบจำลองที่นำเสนอนั้นมีความถูกต้อง ดังรูปที่ 6 ลักษณะเฉพาะของการผ่าน ที่จำลองขึ้น และที่ได้จากการจำลองของ JTFET ที่มีความกว้างของเกตต่างกัน สรุปผลการวิจัย ในบทความนี้ได้นำเสนอและตรวจสอบความถูกต้องของแบบจำลองการวิเคราะห์ศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิวของ JTFET จากซิลิคอนที่มีเอฟเฟกต์การกล้ำสัญญาณไฟฟ้า ที่รอยต่อ ตามศักย์ไฟฟ้าบนพื้นผิว จะสามารถคำนวณกระแสไฟฟ้า tunnel ได้อย่างแม่นยำ ผลลัพธ์ของแบบจำลองที่เสนอสอดคล้องกับแบบจำลอง TCAD โดยแสดงให้เห็นว่าแบบจำลองมีความถูกต้อง ตัวย่อที่พบในบทความนะคะ ทรานซิสเตอร์ TFET ย่อมาจาก Tunnel Field Effect Transistor เป็นทรานซิสเตอร์ชนิดหนึ่ง มีโครงสร้างแตกต่างไปจากทรานซิสเตอร์ทั่วไป และมีข้อดี เช่น ทำงานในที่อุณหภูมิสูงได้ดี มีสัญญาณรบกวนต่ำ มีอิมพีแดนซ์สูง เป็นต้น ภายในอุปกรณ์สามารถควบคุมการเคลื่อนที่โดยลอดผ่านของอิเล็กตรอนได้ ทำงานโดยอาศัย Tunnel Effect เป็นปรากฏการณ์การลอดผ่านระดับควอนตัมอิเล็กตรอน JFET ย่อมาจาก Junction Field Effect Transistor เป็นทรานซิสเตอร์สนามไฟฟ้าชนิดรอยต่อ เป็นทรานซิสเตอร์ตระกูลทรานซิสเตอร์ภาคสนาม ดำเนินการโดยใช้สนามไฟฟ้า ที่ใช้ข้ามทางแยกของอุปกรณ์ Centaurus TCAD เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจำลอง เพื่อเลียนแบบพฤติกรรมทางไฟฟ้าของตัวอุปกรณ์ MOSFET ย่อมาจาก Metal Oxide Semiconductor Field Effect Transistor เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำที่มีการทำงานในลักษณะแปลงแรงดันเป็นกระแส แถบช่องว่างพลังงาน Band Gap คือช่องว่างระหว่างวงจรโคเวเลนต์กับภายนอกอะตอม เนื่องจากอิเล็กตรอนวิ่งวนรอบอะตอมเป็นวงโคจร ดังนั้นอิเล็กตรอนจึงไม่สามารถเข้ามาอยู่ภายในแถบช่องว่างพลังงานได้ Dependent Region บริเวณปลอดพาหะ เมื่อนำสารกึ่งตัวนำชนิด P และ N มาเชื่อมต่อกัน จะเกิดรอยต่อระหว่างอิเล็กตรอนและโฮล โดยอิเล็กตรอนในสารกึ่งตัวนำชนิด N จะรวมเข้ากับโฮลของสารกึ่งตัวนำชนิด P ทำให้อะตอมบริเวณรอยต่อของสารกึ่งตัวนำชนิด N ขาดอิเล็กตรอน เกิดภาวะเป็นประจุไฟฟ้าบวก ทำให้ต้านการเคลื่อนที่ของโฮล ขณะที่อะตอมบริเวณรอยต่อของ P จะมีอิเล็กตรอนเกิน ทำให้มีประจุไฟฟ้าลบ ซึ่งจะผลักอิเล็กตรอนอิสระที่วิ่งเข้ามาทางฝั่งของสาร P บริเวณดังกล่าวเรียกว่าบริเวณปลอดพาหะค่ะ สมาชิกค่ะ ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ